แอ๊ว อำภาในวัย 62 ปี เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนชื่นชอบมากเลยทีเดียวสำหรับแอ๊ว อำภา ภูสิทธิ์เพราะนอกจากมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาหลังจากเจ้าตัวทำสวยชุดใหญ่ในวัย 62 ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาก ล่าสุดพี่แอ๊ว อำภาก็ได้ออกมาอัปเดตความสวยเป๊ะในวัย 62 ปี ผ่านทาง TikTok ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลย สวยมากค่ะพี่สาวเล่นหนังก็เก่งค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยน่ารักที่สุดค่ะแม่แอ๊วรักนะคะแม่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโคตรสวยค่ะชอบมากๆเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าว้าวว้าวทำที่ไหนคะ สวยและหน้าเด็กมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากสวยเหมือนแม่แอ๊วเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยน่ารักหน้าเด็กมากๆเลยค่ะคุณแม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ